เธอเพิ่งรู้ตัว ว่าเธอเป็นควายให้แพ้สนภัยมาตลอด
เทิร์น เห็น
ใช่ฉันเห็นหมดแล้ว ว่าไส้ของแพนมีกี่ขดต่อกี่ขด เธอเพิ่งรู้ตัว ว่าเธอเป็นควายให้แพ้สนภัยมาตลอด แพนตอบเธอมาสิ ว่ารักคุณเล็กหรือเปล่า แพนตอบเธอมาสิ
อย่ามาฆ่าคันแพนนะ
ให้มันจบแค่นี้เหรอแพน
ปล่อยแพนนะเทิร์น เทิร์น แล้วพาแพนไปไหนเนี่ย
ฉันจะพาเธอไปวังสวนทิพย์ ไปสารภาพกับทุกคนซะ บอกทุกคำพูดที่แพนเคยบอกกับเทิร์น ว่าแพนไม่ได้รักชายใหญ่ ที่แพนทำเพราะอยากให้ทุกคนเสียใจ แล้วกลับมาแต่งงานกับเทิร์น ไปบอกทุกคนให้หมดซะ
ไม่ไป
แพนต้องไป แพนต้อง
แพนเกลียดเทิร์น
เธอก็เกลียดตัวเองเหมือนกันแพน เกลียดที่เคยหน้าโง่ หลงเชื่อว่าแพนรักเธอจริง เกลียดที่ยอมปล่อยให้แพนมันทำร้ายคนอื่น และที่เกลียดที่สุด ถึงตอนนี้ เธอก็ยังรักแพนอยู่ดี
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น